ต่อไปก็คือการทำหน้าดินให้ละเอียดหลังจากที่เราระเบิดแผ่นแข็งไปแล้วเราเอาความชื้นใต้ดินมาใช้ได้แล้วระบบรากอ้อยสามารถหยั่งลึกลงไปเจอความชื้นลึกๆได้แล้ว ก็ต่อไปก็เป็นการพรวนหน้าดินให้มีความดินละเอียดร่วนซุย ประมาณยี่สิบเซนทำไมอาจารย์บอกต้องยี่สิบเซน สิบเซนไม่ได้เหรอห้าเซนได้ไหมต้องเรียนก่อนครับอาจารย์บอกว่ายี่สิบเซนเพราะว่ามันมีเหตุผลคือเวลาเราปลูกอ้อยเนี่ยเราต้องการให้ดินละเอียดมากระชับท่อนพันธุ์นะครับรอบๆท่อนพันธุ์เพราะถ้าดินไม่ละเอียดเวลามาปลูกอ้อยลงไปดินเป็นโพรงปุ๊บระบบรากอ้อยเขาจะไม่มีดินที่ละเอียดมาเกาะรากอ้อยเขาก็จะไปช้าบางทีตาอ้อยมันโผล่ขึ้นมามันไม่มีดินกระชับตาอ้อยก็จะเสียมันก็จะไม่งอกนะครับดังนั้นเราต้องการดินที่ละเอียดจริงๆมากระชับท่อนพันธุ์นะครับทำไมต้องยี่สิบเซนก็เวลาเราปลูกอ้อยปกติอาจารย์แนะนำครับปลูกลึกสิบห้าเซนครับ คุณกิโดแนะนำเลยว่าคือจริงๆเราเคยทดลองนะครับปลูกยี่สิบห้าเซนก็มียี่สิบเซนก็มีสิบเซนก็มีลำดับความลึกตรงดินแน่นอัดแน่นแล้วลึกลงมาสิบห้าเซนใต้ท่อนพันธุ์ใต้ท่อนพันธุ์นะวัดเวลาเราวัดเราวัดใต้ท่อนพันธุ์สิบห้าเซนถือเป็นระยะที่ดีที่สุดครับ เหมาะสมที่สุดครับ ดังนั้นถ้าเรามีดินละเอียดทำดินละเอียดไว้ลึกยี่สิบเซนแล้วท่อนพันธุ์เราอยู่ที่สิบห้าเซนใต้ท่อนพันธุ์เราก็ยังมีดินละเอียดอยู่อีกประมาณ สี่ถึงห้า เซนเพื่อรองรับให้รากเขาออกมาข้างล่างแล้วมาเกาะดินละเอียด ลงไปเพื่อไปหาความชื้นข้างล่างอ้อยเราก็จะไปได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วิชาการจริงๆในเรื่องของอ้อยนะครับพอหลังจากที่เราเตรียมดินได้ลึกยี่สิบเซนแล้วเราปลูกลึกสิบห้าเซนแล้วก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็ถือว่าการเตรียมดินเป็นขั้นตอนที่หนึ่งเรารู้แล้วว่าเป็นยังไงส่วนขั้นตอนที่สองเป็นปัจจัยที่อ้อยต้องการก็คือในเรื่องของการปลูก ขั้นตอนที่สองเวลาเราปลูกเนี่ยต้องเรียนก่อนว่าเราต้องพิถีพิถันครับหลายท่านอาจจะมองโอ๊ยจะไปพิถีพิถันทำไมผมบ้านผมเนี่ยเหวี่ยงเหวี่ยงอ้อยไปอ้อยก็งอกอันนั้นจริงจริงครับไม่เถียงครับเพราะอ้อยมันขึ้นง่ายอยู่แล้วแต่จะขึ้นให้ดีให้สม่ำเสมออันนี้ต้องพิถีพิถันครับเราอยากได้อ้อยคุณภาพดีเตรียมดินดีแล้วใส่ปุ๋ยดีแล้วต้องพิถีพิถันเรื่องการปลูกด้วยการปลูกก็ต้องรู้ว่าเราควรจะใช้ท่อนพันธุ์ต่อไร่เนี่ยกี่ตันกี่กิโลกรัมนะครับผมแนะนำเลยว่าเก้าร้อยโลครับถึงหนึ่งตันครับผมว่าอันเนี้ย ดีครับไม่มากเกินไปบางท่านที่ใช้สองตันสองตันครึ่งผมเรียนตรงๆเลยว่าเสียดายครับเราเอาเงินไปฝังดินไว้ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าคุณใส่สามตันสี่ตันแล้วคุณจะได้อ้อยสามสิบตันอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมทำอ้อยมายี่สิบปี สี่ห้าร้อยโล ก็ได้ยี่สิบตันเหมือนกันครับนะครับแต่ทำไมถึงไม่ได้ยี่สิบตันเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเราเตรียมดินยังไงปัจจัยที่เราอ้อยต้องการห้าอย่างเนี่ยเราเราให้เขาได้เพียงพอไหม ให้เขาได้ดีหรือยังแล้วก็เราก็จะต้องคำนึงถึงหลายๆปัจจัยนะครับดังนั้นพันธุ์อ้อยเนี่ยต้องเรียนก่อนเราจะต้องคัดพันธุ์อ้อยที่ดีเราอยากได้ลำใหญ่เราต้องใช้ลำใหญ่ครับ ไม่อันนี้ต้องเรียนก่อนว่า ลำใหญ่ก็คือมันจะมีพลังงานเยอะเพราะอ้อยช่วงแรกที่เขาจะงอกเขาต้องอาศัยพลังงานที่อยู่ในลำดังนั้น ชาวไร่ที่ใช้พันธุ์อ้อยที่ไม่ดีอันนี้ผมว่าต้องเรียนเลยว่าอันนี้เราต้องเปลี่ยนครับต้องใช้พันธุ์อ้อยที่ดีครับอยากได้ของดีอยากได้อ้อยดีน้ำหนักดีตันต่อไร่สูงๆเราต้องใช้พันธุ์อ้อยดีๆครับลำใหญ่ๆตาสวยๆแล้วพันธุ์อ้อยเนี่ยควรจะอยู่ที่อายุกี่เดือนเรียนเลยครับ แปดถึงสิบ เดือนครับเป็นช่วงที่มีพลังงานในลำดีที่สุดครับเนื้อแน่นและอัตราการงอกจะดีดีตั้งแต่ตาข้างล่างยันถึงตาข้างบนตัดลงไปออกไปเลยไอ้ลำไอ้ตรงเนื้อเขียวๆตรงนั้นอย่าให้ไว้ทิ้งไปเลยอย่าไปเสียดายครับไอ้ตรงนั้นแหละคือปัญหาที่จะทำให้เราปลูกแล้วมันมีช่องว่างเยอะตัดทิ้งไปอย่าไปเสียดายครับอย่าเอาไปลงดินเลยเพราะถ้าเอาลงไปดินแล้วเดี๋ยวเราต้องมานั่งเสียเวลาในการซ่อม ตัดทิ้งไปนะครับโคนอ้อยก็พิจารณาหน่อยว่าตาไม่ดีเนี่ยมีกี่ตาถ้าไม่ดีสามตาก็เวลาเขาตัดก็ตัดทิ้งสักสองสามตาก็ไม่ต้องไปเสียดายครับอย่าให้มันไปอยู่ในดินให้มันขึ้นสวยๆดีกว่าเราไม่ต้องซ่อมเมื่อพันธุ์อ้อยดีแล้วเราก็มาดูว่าอะไรที่เป็นปัจจัยก็คือความลึก นะครับอย่างที่อาจารย์กิโดบอกว่าควรจะปลูกลึกเนี่ยแนะนำเลยสิบห้าเซนใต้ท่อนพันธุ์อ่ะพอเราปลูกความลึกได้แล้วดินเราละเอียดดีแล้วกบล่ะการกลบอ่าการกลบกบหนาเท่าไหร่อาจารย์แนะนำเลยครับถ้าปลูกข้ามแล้งครับต้นฤดูข้ามแล้งแบ่งเป็นสองส่วนแบ่งเป็นสองช่วงหน่อยถ้าต้นฤดูข้ามแล้งช่วงแรกๆความชื้นยังสูงอยู่เอาแปดเซนพอนะครับอากาศยังไม่ร้อนแปดเซนพอครับนะครับกำลังดีขึ้นกำลังดีครับแต่พอผ่านไปสักธันวาพฤศจิกาเข้าธันวาปุ๊บอากาศเริ่มจะมีอากาศเย็นๆร้อนๆหน่อยนะครับความชื้นเริ่มเหลือน้อยสิบเซนครับนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับช่วงต้นปลายข้ามแล้งเนี่ย ช่วงต้นๆของต้นฤดูกาลของปลายข้ามแล้งเนี่ยแปดเซนพอ แต่ถ้าช่วงปลายๆของการข้ามแล้งเอาสิบเซน นะครับอันนี้ถือว่ามาตรฐานเลยครับดีครับนะครับขณะนี้ถือว่าปลูกลึกสิบห้าช่วงแรกกบแปดแต่ถ้าช่วงปลายกบสิบอ่ะอันนี้ถือว่าแนะนำครับนะครับท่อนพันใช้ประมาณเก้าร้อยโลถึงไม่เกินหนึ่งตัน ดีครับความยาวของท่อนพันอาจารย์แนะนำไหมอาจารย์แนะนำครับยี่สิบห้าเซนขึ้นไปไปแต่ผมแนะนำว่า สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนทำไมล่ะครับเพราะถ้า สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนท่อนพันเนี่ยเราจะได้ตาอ้อยอยู่น้อยๆอย่างน้อย สามถึงสี่ ตา ถ้าเราบังเอิญเครื่องปลูกเราไปสับตาเสียไปหนึ่งตาเรายังเหลืออีกสามหรือเหลืออีกสองเครื่องมีดเป็นสับโดนตาล่างแล้วแถมอีกตาหนึ่งไม่ค่อยดีไม่เสียหายครับแต่ถ้าเราปลูกระยะสั้นแค่ยี่สิบเซนท่อนนั้นเสียไปเลยทำให้อัตราการงอกต่ำนี่อันนี้แนะนำนะครับ เครื่องปลูกต้องแนะนำไหมเครื่องปลูกก็แล้วแต่ครับคุณอยากจะใช้ร่องเดียวร่องคู่ผมก็ไม่อยากจะไปเปลี่ยนแนวความคิดแต่ถ้าถามใจผมผมชอบอะไรผมเคยปลูกมาหมดนะครับร่องเดียวก็ปลูกมาแล้วร่องคู่ยี่สิบเซนสามสิบเซนสี่สิบเซนห้าสิบเซนปลูกทีเดียวสามร่องใต้ท้องรถทีเดียวสามร่องก็มีครับทำมาแล้วครับแต่ผมบอกเลยครับตายร่องเดียวครับสู้ร่องเดียวไม่ได้ครับร่องเดียวคือหนึ่งครับจำนวนลำไม่เยอะจริงแต่ลำใหญ่ครับก็ดีคือเวลาเราใช้แรงงานตัดที่เขาตัดเป็นลำเราคุ้มกว่าปกติร่องคู่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบมัดตันมัดละสิบลำนะครับที่เราตัดพันอ้อยเราเห็นชัดเจนเลย มันอยู่ประมาณเจ็ดสิบมัดจะได้หนึ่งตันแต่ถ้าเป็นร่องเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้า สิบห้าถึงหกสิบ มัดตัน คิดดูเราหายไปเท่าไหร่ ค่าตัดเราหายไปเท่าไหร่ ถูกไหมครับตอนนี้ก็มัดหนึ่งแถวบ้านผมตอนนี้ก็สี่บาท รวมค่าเลี้ยงค่าขนส่งค่านู่นค่านี่ตกห้าบาทครับแพงกว่ากันอีก สิบสี่ สิบห้า มัดก็ไม่เยอะครับประมาณเจ็ดสิบห้าบาทหลายท่านอาจจะมองเออตันนึงเพิ่มอีกเจ็ดสิบห้าบาทไม่แพงก็อันนี้ก็ลองไปคิดไปพิจารณาดูครับและหนำซ้ำคืออะไรหนำซ้ำก็คือลำที่ได้มาร่องคู่เขาจะลำเล็กนักเรียนทราบไหมครับอ้อยหนึ่งไร่ปกติปลูกได้กี่ลำหลายท่านอาจจะไม่รู้บางท่านอาจอ๋อรู้บางท่านสงสัยร่องเดียวก็ร่องคู่ร่องคู่ก็ต้องได้ลำเยอะกว่าร่องเดียวก็ต้องได้ลำน้อยกว่าต้องเรียนก่อนครับหลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจในกลไกของอ้อยจะร่องเดี่ยวร่องคู่ครับสุดท้ายเหลือลำจำนวนเท่ากันครับอ้อยเป็นพืชที่ต้องการอุณหภูมิและแสงแดดดังนั้นกลไกที่เขาควบคุมปริมาณต้นก็คืออุณหภูมิและแสงแดดดังนั้นอุณหภูมิแสงแดดเป็นตัวควบคุมปริมาณลำคุณจะปลูกร่องเดี่ยวร่องคู่สุดท้ายมาเฉลี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ลำเหมือนกันครับแต่ต่างกันตรงไหนขนาดลำครับร่องเดี่ยวก็รู้อยู่แล้วครับมันขึ้นน้อยครับน้อยกว่าเพราะเราใช้พันธุ์อ้อยน้อยขึ้นน้อยลำใหญ่ครับสุดท้ายมาก็หมื่นลำร่องคู่ครับขึ้นเยอะครับเป็นต้นหอมผักชีครับตะไคร้คิดว่าปลูกตะไคร้นึกว่าจะได้ลำเยอะสุดท้ายก็หมื่นลำเหมือนกันครับแต่ลำเล็กครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยหลายท่านยังหลงทางอยู่เลยครับยังคิดว่าอ๋อใส่ร่องคู่ต้องได้เยอะกว่าร่องเดียวอย่างนั้นก็ปลูกมันสามร่องไปเลยอย่าไปปลูกร่องคู่ผมเคยทำกับนักวิชาการปลูกสามร่องครับใต้ท้องรถเนี่ยร่องหนึ่งห่างกันแค่สี่สิบห้าเซนใต้ท้องรถเนี่ยจะกว้างประมาณเมตรสิบเซน ถ้าใครเคยวัด นะครับช่วงล้อด้านในของรถแทรกเตอร์เนี่ยรถไถฟอร์ดเนี่ยจะกว้างประมาณเมตรสิบเซนอาจารย์กิโดออกแบบเลยครับเก้าสิบเซนครับสี่สิบห้า สี่สิบห้าซ้ายขวาได้สามร่องครับปลูกเลยครับแล้วก็มาเก็บตัวเลขครับสุดท้ายน้ำหนักเหมือนกันครับจำนวนลำเหมือนกันครับแต่ลำเล็กกว่าครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่พวกเราทดลองมาแล้วไม่ใช่มามาพูดกันลอยๆนะครับอันนี้ต้องเรียนก่อนว่าทดลองกันมาแล้วนะครับดังนั้นถ้าเชื่อผมก็แนะนำครับร่องเดียวครับแต่ถ้าไม่เชื่อผมครับก็ลองคู่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ท่านเลยครับอันนี้อยู่ที่ท่านลงทุนครับท่านเลือกเลือกเลือกใช้เอาได้เลยนะครับแต่ที่บริษัทก็มีหมดนะครับมีให้ท่านเลือกครับหลังจากที่ปลูกแล้วปัจจัยที่หนึ่งคือการเตรียมดินปัจจัยที่สองคือการปลูกอันที่สามคือการพรวนบำรุงการพรวนบำรุงอ้อยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวไร่อ้อยมักมองข้ามอีกเหมือนกันก็ปลูกเสร็จก็ยาคุมถูกไหมครับแต่ต้องเรียนก่อนครับวิธีการของคุณกิโดเนี่ยมักจะเลือกการใช้สารเคมีเป็นอันดับสุดท้ายแต่จะใช้วิธีการไถพรวนหรือวิธีการเป็นอันดับต้นๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปต่อต้านเรื่องการใช้สารเคมีนะฮะคือเรื่องการใช้สารเคมีเนี่ยท่านจะใช้ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ท่านชอบก็ท่านเลือกได้นะครับแต่ถ้าอาจารย์ท่านอาจารย์กิโดท่านก็จะเลือกใช้วิธีการไถพรวนก่อนเพราะถือว่าต้นทุนถูกแล้วก็ดีต่ออ้อยแล้วก็ดีต่อดินนะครับแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ทำลายในเรื่องของอัตราการงอกนะครับก็จะใช้คัตเอาเว ในการพรวนขยายหน้าดินหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว เจ็ด วัน สามสิบ วัน แล้วก็ใช้ เอส อาร์ ที ซิก คาดสปริงตอน สี่สิบห้า วันใช้ เอ็ม พี ไอ ตอน หกสิบ วัน แล้วก็ใช้ เอส อาร์ ที ซิก พรวนอีกครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ยข้างแถวอาจจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในการพรวนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันวิธีการพรวนก็เป็นการพรวนบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับอ้อยนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนที่สามที่เป็นปัจจัยที่อ้อยต้องการ สาม ขั้นตอนละส่วนขั้นตอนที่สี่ก็คือเรื่องของการเก็บเกี่ยว อ่ะการเก็บเกี่ยวมันมีผลยังไงมีผลครับผมเรียนตรงๆนะครับการเก็บเกี่ยวเนี่ยถึงเราทำได้อ้อยไร่ละยี่สิบห้าตันสามสิบตัน แต่ถ้าการเก็บเกี่ยวไม่ดีเสียหายเนี่ยผลผลิตเราก็ตกเหมือนกันนะครับเราเคยทดลองใช้รถตัดอ้อยตัด นะครับ ตัดไม่ดี นะครับ ไร่หนึ่งเคยใช้คนงานตัดได้ไร่ละยี่สิบเจ็ดตันตอนตัดพันอ้อยขายนะครับแล้วเราก็เอารถตัดอ้อยมาตัดเหลือยี่สิบสองตันครับหายไปห้าตันครับอ้าวหายไปได้ไงครับอาจารย์ อันนั้นคือการปรับในเรื่องของรถตัดอ้อยไม่ดีนะครับตัดตอสูงบ้าง นะครับเปิดพัดลมแรงบ้างเสียหายบ้างอะไรอย่างนี้ครับนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เสียหายเหมือนกันถึงเราจะทำได้ยี่สิบตันสามสิบตันแต่ก็เสียหายนะครับดังนั้นในเรื่องของการเก็บเกี่ยวต้องเรียนก่อนว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตเราเสียหายเหมือนกันจะได้ยี่สิบห้าตันสามสิบตันหรือไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็เลยเรื่องของการเก็บเกี่ยวก็เป็นปัจจัยหนึ่งเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้รถตัดอ้อย อาจารย์ครับมีเทคนิคไหมโอ้เยอะแยะเลยเทคนิคอาจารย์กิวโดสอนมาเยอะแยะเลยว่าจะต้องทำยังไงที่จะให้การใช้รถตัดอ้อยแล้วผลผลิตเราเสียหายน้อย นะครับเยอะมากมายเลยต้องเพิ่มเทคนิคอะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลงลึกไป ทีละหัวข้อเพราะถ้าพูดหมดเนี่ยคงใช้ระยะเวลาอย่างน้อยต้องมี สามสี่ วัน นะครับเทคนิคมันเยอะมากจริงๆนะครับเราก็จะพูดในหัวข้อหลักๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆแต่ละวันแต่ละวันอาจจะมาค่อยๆพูดทีละเรื่องทีละเรื่องเอา นะครับก็ต้องเรียนก่อนว่าเรื่องการเก็บเกี่ยวก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดผลผลิตเราเสียหายหรือไม่เสียหายนะครับเราก็จะได้มาสี่ขั้นตอนละก็คือเตรียมดินนะครับทวนนิดนึงเตรียมดินนะครับปลูกนะครับพรวนบำรุงครับเก็บเกี่ยวครับอันสุดท้ายที่มีผลต่ออ้อยที่จะทำให้ได้ผลผลิตดีก็คือในเรื่องของการหลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้วก็จะต้องมาพรวนบำรุงดูแลอ้อยต่อเป็นสิ่งที่จะทำสำคัญมากที่จะทำให้ตอเราเนี่ยได้ผลผลิตดีอาจารย์แนะนำยังไงก็แนะนำเลยครับ ง่ายๆครับหลังจากตัดเร็วที่สุดภายในวันสองวันสามวัน เข้าไปพรวนบำรุงก็คือรีบไปใส่ปุ๋ย นะครับเพราะอ้อยเนี่ยหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ยเขาต้องการปุ๋ยมากในขณะตอนนั้นนะอาจารย์ครับใส่ปุ๋ยตอนนั้นมันยังแห้งอยู่เลยมันยังแล้งอ้อยจะได้กินเหรอเรียนตรงๆครับถ้าท่านไปดูจริงๆหลังจากที่ท่านตัดวันหนึ่ง ดินยังมีความชื้นครับความชื้นขนาดนั้นจะได้ไหมได้ครับเราจะมีกิจกรรมหลังจากที่เราตัดปุ๊บเราจะเข้าไปพรวนบำรุงด้วยการผ่ากอฝังปุ๋ย นะครับคลุกใบถ้าบางท่านมีมีใบไว้นะครับท่านก็เอาผ่านคลุกใบเข้าไปคลุกนะครับเพื่อที่จะเก็บอินทรีย์วัตถุไว้ในดินซึ่งเราบอกเราดินดีเนี่ย มันมีชัยไปกว่าครึ่งการจะทำยี่สิบตันสามสิบตันต้องรักษาดินไว้นะครับห้ามเผาใบ ท่านจะต้องคลุกใบเอาไว้เพื่อเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเลี้ยงแมลงตัวห้ามตัวเบียนด้วยเพื่อไม่กันไม่ให้อ้อยมันมีหนอนกินในอ้อยตอซึ่งอ้อยตอเนี่ยข้อเสียหายคือมันจะมีหนอนกินเยอะ นะเราก็รักษาธรรมชาติไว้ด้วยการคลุกใบนะครับแล้วก็ฝังปุ๋ยด้วย เอ็ม พี ไอ กลางร่องอ้อยความลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซน นะธาตุอาหารก็ฝังเอาไว้อันนี้ก็คือเป็นการพรวนหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับก็ดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมต้องเรียนก่อนว่าเป็นสิ่งที่อ้อยต้องการทั้งหมดห้าขั้นตอนดังนั้นเรามีปัจจัยห้าอย่างครับทวนนิดนึง นะครับปัจจัยห้าอย่างที่อ้อยต้องการก็คือดินนะครับน้ำธาตุอาหารอุณหภูมิแสงแดด นะครับเสริมกับห้าขั้นตอนครับในการทำงานห้าอย่าง นะครับก็คือเตรียมดินดีปลูกดีพรวนบำรุงดีเก็บเกี่ยวดีแล้วก็พรวนบำรุงใส่ปุ๋ยได้อ้อยตอดีอันนี้ถือว่าการทำอ้อยยี่สิบตันถึงสามสิบตันไม่ใช่เรื่องยากครับก็สุดท้ายครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะค่อยๆมาลงในเรื่องของรายละเอียดแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวอย่างเช่นดินทำยังไงถึงจะดีน้ำทำยังไงถึงจะพออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยมาลงกันทีละทีละอย่างทีละอย่างนะครับวันนี้เราเอาแค่ตรงหัวข้อไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขยายนิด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 นะครับมีคำถามมานะครับจากคุณต้นนะครับ ว่าการยกร่องให้ได้รับแดด ได้วันละสิบชั่วโมงอันนี้สำคัญไหมครับ อืมก็ โดยปกติเรายังคิดว่าอาจจะเป็นอย่างเช่นว่าเราคิดว่าการยกร่องเป็นการทำให้พืชมันทำให้ดินมันตากแดดอะไรอย่างนี้หรือเปล่ารากชุดบนเนี่ยจะเป็นทำให้ อ้อยโตดีสังเกตไหมครับเวลาฝนตกทำไมอ้อยโตดี